ณบ้านที่แสนสุขแห่งหนึ่ง ลูกจ้าลูก ตื่นหรือยังคะลูก คุณแม่ หนูกำลังแต่งตัวอยู่นะคะ เดี๋ยวออกไปค่ะ
B C D E F G H I J K L M N O P.
เสร็จแล้วค่ะคุณแม่ อาจารย์น้องเมลหนูไปตามพ่อมาทานข้าวด้วยกันนะคะ ได้เลยค่ะ รดน้ำต้นไม้สนุกจัง เออก็พี่รักเองพี่ถึงได้เป็นแบบนี้ ทำไปเธอเพ้อตัวเธอเพออารมณ์มาดี พ่อคะคุณพ่อ แม่เรียกทานข้าวค่ะอ๋อจ้าได้เลยจ้าลูกไปจ้าไปทานข้าวกัน วันนี้มีต้มจืดด้วยชอบจังเลยค่ะ จ้าทานเยอะๆนะจ๊ะ อืมพ่อแม่มีเรื่องจะปรึกษานะจ๊ะ อ้าวว่าไงล่ะว่ามาสิจริงๆแล้วอะครอบครัวเราอะก็เป็นแบบว่าครอบครัวนักดนตรีกันนะจ๊ะแม่อยากจะส่งน้องเมลอะไปเรียนเปียโนจ้ะเพราะว่ามีสถานที่เปียโนเปิดใหม่ข้างๆบ้านเราพ่อคิดว่าไงดีจ๊ะอืมอยากให้ไปเรียนอยู่นะแต่ว่าค่าใช้จ่ายแพงไหมล่ะแม่ จริงๆแล้วอะเขาก็บอกว่าคอร์สละสามพันนะเดี๋ยวยังไงจะไปสอบถามอีกทีนึงเมลว่าไงจ๊ะลูก อืมจริงๆแล้วเมลชอบร้องเพลงมากกว่านะคะคุณแม่แต่ว่าถ้าคุณแม่อยากให้เรียนเปียโนก็ก็ได้อะค่ะเมลก็ได้อะค่ะคุณแม่ไปเรียนก็ได้ค่ะดีมากจ้ะลูกดีมากๆเลยนะจ๊ะงั้นเดี๋ยวถ้าเราทานข้าวกันเสร็จเดี๋ยวเราไปที่โรงเรียนสอนเปียโนกันและแล้วทั้งสามคนก็ได้ขับรถมาถึงโรงเรียนสอนดนตรีแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะสอบถามเรื่องอะไรดีคะอ่าสวัสดีจ้ะ วันนี้อยากจะมาสมัครเรียนเปียโนให้น้องเมลหน่อยอะจ้ะ เพิ่งมาเปิดเหรอคะ อ๋อ ใช่จ้ะ ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นด้วยนะจ๊ะ ให้เรียนฟรีหนึ่งเดือนนะคะ เดือนต่อไปลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อุ้ยดีจังเลยนะพ่อเนาะ เอาลูกฝากไว้นี่เลยเนาะ ดีไหมพ่อดีไหม อืม แล้วแต่เธอเลยจ้ะ โอ้ยได้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวยังไงอ่ะ ฝากน้องเมลด้วยนะคะ เมลลูกมา สวัสดีค่ะคุณครู ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ได้เลยจ้า ถ้ายังไงเชิญด้านในก่อนนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะฝากไว้เลยไหมคะ หรือว่าจะเข้าไปนั่งข้างในก่อนก็ได้นะ อ๋อ เดี๋ยวฝากไว้เลยค่ะ เดี๋ยวพอดีว่าจะต้องไปธุระต่อค่ะ ฝากน้องเมลไว้เลยนะคะ ไปละค่ะ จ้าหนูเป็นอะไรหรือเปล่าจ้าทำไมแบบว่าหน้านิ่งๆมากเลยจ้าไม่สบายใจอะไรตรงไหนหรือเปล่า บอกครูคิตตี้ได้นะจ๊ะ อ๋อค่ะ จริงๆแล้วหนูไม่ไม่ชอบเรียนเปียโนเลยอะค่ะ แม่ชอบบังคับให้เรียนนะคะ เพราะว่าอืมแม่เขาอยากเรียนตอนเด็กๆแล้วเขาไม่ได้เรียนนะคะ หนูชอบร้องเพลงมากกว่าคุณครู หนูชอบร้องเพลงค่ะ เรียนเปียโนไปเยอะๆจะร้องเพลงเพราะขึ้นเรื่อยๆนะ มาเอางี้เดี๋ยวเราไปลองเรียนเปียโนกันก่อน และถ้าชอบนะ ก็เดี๋ยวจะสอนร้องเพลงให้ด้วยเลยนะ อุ๊ยจริงเหรอคะ คุณครูใจดีจังเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ อืมไปเดี๋ยวเธอลองร้องให้ครูฟังสักท่อนหนึ่งก่อนได้ไหม ค่ะคุณครู เอ่อหนูจะเริ่มร้องแล้วนะคะ รู้สึกเกร็งจังเลยอะค่ะ โอเค ไม่ต้องเกร็งนะจ๊ะ ทำตัวตามสบายเลยจ้ะ อ่ะ เริ่มเลยนะ ค่ะ one two three four
I'm just a little bit caught in the middle. Life it's a maze and love is a riddle. I don't know where to go, can't do it alone. I've tried and I don't know why.
โห ร้องเพราะจังเลยค่ะน้องแมว เสียงเนี่ยสุดยอดมากๆเลยนะคะ เป็นเสียงที่โรงเรียนตามหาเลยค่ะน้องแมว เคยร้องให้ใครฟังบ้างไหมคะแบบนี้อะค่ะ อืม ไม่เคยเลยอะค่ะ เออ แต่ว่าเพราะจริงๆเหรอคะ เพราะมากเลยค่ะ อย่างนี้ไม่ต้องเรียนแล้วค่ะเปียโนร้องเพลงดีกว่านะคะ เดี๋ยวเออจะบอกคุณพ่อคุณแม่ให้นะคะ จริงเหรอคะคุณครู ขอบคุณมากเลยนะคะ หนูจะฝึกฝนต่อไปนะคะ เก่งมากเลยวันหลังมาร้องให้ครูฟังอีกนะจ๊ะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ แม่คะเออคุณครูมีเรื่องจะแจ้งค่ะอ่าว่าไงคะคุณครู คือว่าอย่างนี้นะคะ หลังจากที่คุณครูดูน้องเมลแล้วอะค่ะ น้องเมลเขาร้องเพลงเพราะมากเลยค่ะ อยากจะให้เขาเรียนร้องเพลงมากกว่าค่ะ จริงเหรอคะ จริงๆแล้วพ่อเขาก็ชอบร้องเพลงค่ะ แต่ว่าถ้าน้องชอบก็เดี๋ยวคุณแม่สนับสนุนนะคะ เต็มที่เลยค่ะ ค่ะดีมากเลยค่ะคุณแม่ โอเค งั้นเดี๋ยวเป็นคอร์สหน้าให้เรียนร้องเพลงไปเลยนะคะ ขอบคุณคุณครูมากเลยค่ะ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ สวัสดีค่ะ เมลหนูไปร้องเพลงให้คุณครูฟังเหรอจ๊ะลูก ครูชมใหญ่เลยแน่อุ้ยจริงเหรอแม่ ลูกร้องเพลงเพราะเหรอ ขอบคุณค่ะ ก็นิดหน่อยอะค่ะ วันหลังร้องให้พ่อกับแม่ฟังบ้างนะไปเดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวอร่อยอร่อยให้ทาน ไปกันค่ะ ไปเลยลูก ไปขึ้นรถเลยนะ มาขึ้นรถเลยจ้าเด็กๆ มาขึ้นรถเลยจ้ะคุณ ไปกันเลยค่ะ ขอบคุณคุณแม่มากนะคะที่เข้าใจหนูค่ะ ขอบคุณมากเลยนะ เป็นไรจ้ายังไงลูกก็คือลูกของเรานะ จะเป็นยังไงแม่ก็สนับสนุนและรักหนูเต็มที่จ้า เอ๊ต่อไปหนูไม่ต้องปิดบังใครๆอีกแล้ว ว่าหนูชอบร้องเพลง
โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ อันนี้น้องเมลนะ เป็นจิตใต้สำนึกของปาปาภาเองนะคะ ที่ส่วนตัวชอบร้องเพลงนึกออกไหม <laughs> ชอบร้องเพลงนะ ก็เลยทำให้แบบว่าคิดตอนนี้ขึ้นมานะ ก็อันนี้คุณแม่นะเมลชอบร้องเพลง ร้องเพลงเพราะเนาะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอยากให้ทำตอนไหนเพิ่มเติมก็แนะนำกันเข้ามานะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ปาปาภาไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U.